แล้วที่ว่าบักเงินฝอยทอง ปานใดมึงสิจ่ายเงินหลานกู มึงเก็บได้หลายปานใดแล้ว กูถามว่ามึงเก็บได้หลายปานใดแล้ว กูสิส่งซาอุดิอาระเบีย ศาลไทยบ่มีสิทธิ์ตัดสิน กูบอกไปก่อนโลด กูได้ชีวิตทุกคนมาในโลกนี่ มึงอย่ากวนตีนนะบักนึก แล้วก็อีน้อย 686/29 กูสั่งเซ็นอัตโนมัติแล้วเด้อ มึงอย่านะเรื่อง มึงเป็นไผมาจากไส สักไส สมัครโอเล่ ที่ว่าไปบวช อย่างมาเอาโคตรเหง้าออกมาเลย ที่กูสั่ง สาม อีแก 3605 ที่มันขี่รถเข้ามา แล้วก็บักโอเล่ แล้วก็เดี๋ยวกูไล่มากันอีกนิ้วหนึ่งผู้ใด หนึ่ง อีแก 3605 สอง บักโอเล่ สาม อีก๋วยเตี๋ยวแม่ระยองแม่นบ่ ที่ว่าอยากเล่นกับกูแม่นบ่ สาม โคตรเหง้ามัน สี่ บักเงินฝอยทอง เอาโคตรเหง้ามันออกมา ส่งซาอุดิอาระเบียให้หมด เป็นไผเนี่ย